สวัสดีครับวันนี้เซลมันนะครับก็อยู่ที่โชว์รูม ISUZUเอกชัยนะครับเดี๋ยวเซลมันจะพาลูกค้าเพจแล้วก็ลูกค้าทาง YouTube ไปชมสต็อกมิวกันนะครับซึ่งเป็นรถ PPV ที่กำลังมาแรงเลยครับตอนนี้ไปชมกันครับ ครับผมเราก็มาดูมิวนะครับ Mu-X นะครับตัว Ultimate นะครับตัวนี้รอส่งมอบนะครับ เป็นตัวท็อปเราแล้วนะครับตัว Ultimate สีเทาดำนะครับติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับตัวนี้พามาดูสต็อกเลยนะครับ ติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับรอส่งมอบนะครับมิวนะครับของเราเยอะนะครับรถเราเยอะนะครับ ตัวนี้นะครับ พร้อมส่งมอบทั้งนั้นเลยครับตัวนี้ล็อตนี้นะครับเป็นสีเทาดำนะครับ ล็อตนี้นะครับลูกค้าสั่งมาเป็นสีเทาดำติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะครับรอส่งมอบนะครับ เดี๋ยวเซลมันพามาดูนะครับพามาชมนะครับ Mu-X นะครับหลายคันเลยครับผม Mu-X นะครับ สีเทาดำนะครับ ตัว Ultimate นะครับ ดูครับลูกค้าครับ รถเรามีเยอะจริงครับผมตัวนี้ Mu-X แล้วก็การันตี ยอดขายนะครับรถ PPV นะครับ Mu-X นะครับ นี่ครับ ดูครับ Mu-X เรานะครับ เยอะครับเยอะจริงๆครับ ตัวนี้พร้อมส่งมอบแล้วนะครับพร้อมส่งมอบทุกคันแล้วนะครับติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว Ultimate อีกคันหนึ่งนะครับผมสีขาวเครื่อง 3,000 Ultimate นะครับ ติดฟิล์มเรียบร้อยครับผม พร้อมส่งมอบนะครับ Mu-X เรามีนะครับลูกค้าท่านใดที่ยังสนใจอยู่นะครับ Mu-X นะครับเรามีนะครับ เป็นสต็อกรถให้เลยนะครับ รับรถเร็วนะครับรับรถเลยนะครับ ตัวนี้สีขาวมุกนะครับสวยงามนะครับ ตัวด้านข้างนะครับข้างๆกันนะครับ ก็จะเป็น Mu-X เหมือนกันครับตัว 3,000 Ultimate นะครับตัวนี้เป็นสีเทาดำนะครับ แต่ยังไม่ติดฟิล์มนะครับตัวนี้ยังไม่ติดฟิล์ม รอเข้าห้องฟิล์มเลยนะครับห้องฟิล์มเราก็อยู่ด้านหน้านี้เลยนะครับแต่งอุปกรณ์ครบที่นี่ที่เดียวนะครับ ตัวนี้เป็นสีเทาดำเครื่อง 3,000 นะครับ Ultimate นะครับ ครับตัวนี้ก็เป็นเครื่อง 3,000 เหมือนกันนะครับ 3,000 Ultimate นะครับ ตัวข้างนะครับสีเทาดำเหมือนกันครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง Elegant นะครับผม นะครับ ทรงแม็กก็จะแตกต่างกันเนาะครับ กับ Ultimate นะครับอยู่ข้างกันเลยครับตัวนี้จะขอบ 18 เนาะ Elegant จะขอบ 18 นะครับ Ultimate จะขอบ 20 ครับผม นะครับ ด้านหน้า 2 ตัวนี้ดูครับดูความแตกต่างครับ เห็นไหมครับลูกค้าแทบเหมือนกันเลยครับผม ขยับมาด้านข้างๆก็เป็นสีขาวมุกครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เครื่อง 1,900 นะครับผม เป็นเครื่อง 1,900 Ultimate นะครับ พามาชมสต็อกรถนะครับผม คันนี้ก็เป็นสีเทานะครับรู้สึกว่าสีเทาจะเยอะมากครับลูกค้าท่านใดที่สนใจสีเทาดำนะครับทักมาได้นะครับ ข้างๆนี้เป็นสีบอลเงินครับ สีบอลเงินครับตัว Ultimate เหมือนกันครับตัวขายดีครับ ครับตัวนี้สีบอลเงินครับผม มาดูด้านข้างโชว์รูมเราต่อนะครับรถเราเยอะจริงนะครับมีทุก ที่ของพื้นที่โชว์รูมก็ว่าได้เลยนะครับตัวนี้ก็เป็น Mu-X นะครับ ตัวนี้มีเจ้าของหมดแล้วนะครับที่จอดเรียงๆอยู่นี้นะครับเป็นสีเทาดำ Ultimate นะครับมีเจ้าของหมดแล้วนะครับ ติดฟิล์มเรียบร้อยหมดแล้วนะครับรอส่งมอบนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เหลือทำความสะอาดตรวจเช็ครถอีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อจะทำการส่งมอบให้กับลูกค้าของเรานะครับ เยอะครับรถเรามีเยอะครับ เป็นไงครับผม นี่คันหนึ่งนะครับเป็น Mu-X นะครับสีน้ำตาลนะครับผม ใส่ชุดแต่งฟรีฟอร์มนะครับเรียบร้อยนะครับ เซลล์กำลังตรวจรถอยู่นะครับ รุ่นนี้ก็เป็น1.9 Ultimate สีน้ำตาลนะครับผม ตัวท็อปนะครับ กำลังตรวจความเรียบร้อยของชุดแต่งให้ลูกค้าอยู่นะครับ สวยไหมครับลูกค้า นี่ก็เป็นการยืนยันนะครับว่ารถเรามีเยอะจริงๆนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เซลมันขอตัวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ